สงครามกำลังเริ่มต่างหากนะครับ เมื่อ Bitcoin ราคาตก และ Elon Musk ไม่ได้สนับสนุน Bitcoin เหมือนแต่ก่อนไปสนับสนุน Dogecoin นะครับ Elon Musk มองสถานการณ์อย่างนี้ว่าอะไรนะครับ และความเป็นไปได้ของสถานการณ์นี้ไม่ได้แค่เรื่องของตัวเหรียญนะครับในการเทรดเท่านั้น แต่สถานการณ์นี้คือสงครามการเงินของโลกใหม่และโลกเก่านะครับ เดี๋ยวเรามีรายละเอียดอะไรที่มีดีเทลมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ วันนี้เรามาสู่คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของ Cryptocurrency อีกเช่นเคยนะครับ สงครามนี้กำลังแค่เริ่มขึ้นนะครับในรอบนี้ เพราะว่า Bitcoin เป็นตัวแทนอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของอ่าระบบการเงินที่ไร้เงินสดนะครับ และ Bitcoin ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับในการบุกเบิกเงินสกุลพวกนี้นะครับ แต่ Bitcoin ก็อาจไม่ใช่เงินที่เป็นตัวแทนของเงินสกุลต่างๆนะครับ ซึ่ง Elon Musk เนี่ยได้ออกมานะครับ Twitter กับกับแฟนคลับของเขานะครับ ชื่อนายชิฟโฟนะครับ ในอ่า Twitter นะครับ ก็ส่วนใหญ่แฟนๆเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจนะครับ ในเรื่องของประเด็นเรื่องเกี่ยวกับอ่าราคานะครับของ Cryptocurrency ที่มันแดงเถือกนะครับ เพราะเขาคิดว่าเออมันเป็นความผิดของ Elon Musk นะครับ ที่อ่ามันทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นนะครับ แล้วราคาเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามตลาดนะครับ หรือความได้เปรียบนะครับของในการเทรดนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำนะครับ แล้วมีเบื้องหลังเนี่ยที่ Elon Musk ต้องออกมาทำอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นความคิดเห็นในในมุมของข่าวหนึ่งเท่านั้นของ Siamblockchain นะครับ เป็นเรื่องของเงินสดนะครับ คือโลกการเงินแบบเก่าและโลกการเงินแบบใหม่นะครับ แฟนๆส่วนใหญ่จะสนใจแค่ว่าเหรียญมันจะมีราคาดีหรือเปล่านะครับ มันจะฟองสบู่แตกหรือเปล่า แต่ Elon Musk มองเรื่องนี้ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเหรียญนี้นะครับ สามารถยอมรับว่าเป็นเงินสกุลดิจิตอลได้นะครับ หรือแทนเงินสดได้ ขอแค่เงินสักสกุลหนึ่ง ตลาดใน Cryptocurrency จะไม่เป็นสีแดงเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป ในอนาคตคุณอาจจะเห็นการพุ่งขึ้นของเงินสกุลบางอย่างในตลาด Cryptocurrency ที่มีมูลค่าเป็นสูงมากๆเลยก็เป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับ Elon Musk ก็ออกมานะครับในการตอบคำถามแฟนๆนะครับ เรื่องของประเด็นนะครับ การต่อสู้ที่แท้จริงนั้นคือระหว่างเงินสดและคริปโตต่างหากนะครับ ในด้านความสมดุลนั้น ผมให้การสนับสนุนอย่างหลักนะครับ แม้ความเห็นนั้นนะครับจะมาแบบสั้นๆนะครับและไม่ได้มีการโต้เถียงอะไรนะครับ แต่ดูเหมือนว่ามันจะส่งผลให้ผู้คนออกมาแสดงความคิดเห็นใน Twitter เป็นจำนวนมากนะครับ นายอดัมแบ็กนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ออกมากล่าวว่าอีลอนนะครับนั้นควรให้การสนับสนุน Bitcoin อีกนะครับทั้งยังได้เปรียบกว่าเหรียญอื่นๆในตลาดไม่ต่างกับตลาด คาสิโนนะครับที่ถูกสมมุติขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้ Elon Musk ก็พยายามที่จะพัฒนาโปรเจกต์เกี่ยวกับ Dogecoin อยู่สม่ำเสมอนะครับและก็ การขุด Bitcoin นะครับก็ โดนโจมตีจากภาครัฐต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนที่พยายามที่จะหยุดการขุด ของ Bitcoin นะครับแล้วทางสหรัฐอเมริกาก็จะ เก็บภาษีนะครับนายโจไบเดนนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเหตุที่ทำให้ Bitcoin เนี่ยนะครับ ถูกโจมตีอย่างหนัก และการโจมตีนี้นะครับก็มีเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึก ซึ่งวันนี้เราจะไปวิเคราะห์ที่ ประเด็นกันนะครับว่า มีแนวโน้มยังไงบ้างนะครับกับเหรียญ Cryptocurrency นะครับและการที่ Elon Musk ออกมา เหมือนกับทำลาย และก็ทำให้เกิด สูญญากาศนะครับหรือฟองสบู่ของเหรียญ Cryptocurrency นะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราจะวิเคราะห์ทีละประเด็นกันนะครับก็สามารถเสริมเข้ามาโพสต์เข้ามาใต้คลิปได้ผมอาจจะไม่ได้พูดทุกประเด็นนะครับเพราะว่าบางประเด็นมันเป็นประเด็นละเอียดอ่อนนะครับเราก็ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวนี้โดยตรงนะครับ อ่ะเราไปทำการวิเคราะห์กันดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับ สงครามเบื้องหลังนะครับไม่ใช่ เป็นเรื่องของ คนที่เข้ามาตลาดคริปโตจะร่ำรวย อีกต่อไปนะครับแต่สงครามนี้นะครับไม่ใช่สงครามการทำลายราคา Bitcoin อีกต่อไปนะครับแต่สงครามเบื้องหลังจริงๆมันเป็นเรื่องของโลกของการเงินนะครับโลกการเงินเก่าและโลกการเงินใหม่นะครับดังนั้นการทวิตของ Elon Musk เนี่ยสำคัญมากๆนะครับสำหรับใครที่เห็นนะครับประเด็นตรงนี้นะครับว่า Cryptocurrency จะเป็นเงิน เป็นสังคมไร้เงินสดนะครับจะพาเอาสังคมไร้เงินสดมาในโลกอนาคตอย่างแน่นอนและคนจะรู้จัก Cryptocurrency มากยิ่งขึ้น และการเงินเก่าอย่าง รัฐบาลนะครับที่พยายามปกป้องค่าเงินของตัวเองนะครับปกป้อง เรื่องของสิทธิประโยชน์ในประเทศของตัวเองก็พยายามที่จะออกมาต่อต้านเหรียญ Cryptocurrency เหล่านี้นะครับ ให้ ไม่มาออกมาเร็วเกินไปนะครับ หรือว่าโจมตีนะครับ ให้คนเนี่ยท้อแท้นะครับ ไม่เล่นในตลาด Cryptocurrency หรือเป็นสาวกในตลาด Cryptocurrency มากเกินไปนะครับ ในตามไทม์ไลน์ต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็คือว่า มันเป็นสงครามนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคือสงครามไร้เงินสดนะครับ แล้วก็สงครามโลกเก่า นะครับ สังคมเงินโลกเก่า ฉะนั้น เรื่องเกี่ยวกับสงครามไร้เงินสดมันมาเร็วอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้น Elon Musk นะครับ ก็พยายามที่จะเร่ง Dogecoin นะครับ แต่หากที่ เขาไม่สามารถที่จะทำให้ Dogecoin เนี่ย มันมีระบบการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้ระบบเนี่ยมันวิเคราะห์ได้เร็วขึ้นนะครับ ละเอียดขึ้น แล้วมีค่าการประมวลผลได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ก็อาจจะเปลี่ยนไปเหรียญอื่นๆ ก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่ง Elon Musk ก็เห็นตระหนักอยู่ตรงนี้นะครับว่า อ่า Dogecoin ก็จะเป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ที่จะทำให้ อ่าเรื่องของ เทรนนะครับ เป็นสังคมไร้เงินสดเนี่ยรวดเร็วยิ่งขึ้น ส่วนที่สองนะครับ บทเรียนเรื่องนี้คือสงคราม Decentralized นะครับ อ่าในอนาคตเรื่องเกี่ยวกับสังคมไร้เงินสดอาจจะไม่ใช่สงคราม อ่า Decentralized จริงนะครับ อาจอีกหน่อยระบบการเงินนะครับ ที่เกี่ยวกับสังคมไร้เงินสด ก็จะกลับไประบบ Centralized เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นการควบคุมระบบการเงินของโลกเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ ซึ่ง Elon Musk น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่พยายามผลักดันตรงนั้นนะครับ แล้วระบบ Decentralized นะครับ ก็ภายหลังนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่รัฐบาลนะครับ ที่เข้ามาควบคุม แต่เป็น โลกของทุนนิยมนะครับ หรือคนที่อยู่เบื้องหลังบางคนที่พยายามที่จะเข้ามาควบคุมเงินโลกนะครับ โดยใช้ ทฤษฎีเรื่องของ Decentralized นะครับ มานำเสนอในเรื่องนี้นะครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยก็เป็นระบบ Decentralized จริงนะครับ ในรูปแบบการนำเสนอนะครับ ในรูปแบบของการทำระบบขึ้นมานะครับ แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยมันไม่มี Decentralized จริงนะครับ มันต้องมี Centralized นั่นแหละนะครับ แต่ว่าเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการเงิน การเงินมันจะพัฒนาไปได้ตามยุคตามสมัยนะครับ ฉะนั้น เรื่องของระบบมันก็ต้องมีอยู่สองระบบด้วยกันนะครับ ซึ่งการเงินในโลกเดิมมันเป็น Centralized อย่างเดียวนะครับ แต่การเงินโลกใหม่เนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ มีตัวแปรเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิด โลกของ Decentralized นะครับ ก็จะเป็นโลกการเงินแบบขนาดย่อมขนาดย่อยนะครับ ที่จะตัดสินใจอะไรได้เป็นอิสระบาง sector เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเรื่องของ Decentralized กับ Centralized เป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งเราต้องดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ ผมเชื่อว่าระบบการเงินนะครับ จะเป็น สุดท้ายแล้วมันจะเป็น Centralized คือมีการควบคุมไม่กี่คนนะครับ ฉะนั้นใครที่เข้าไปในวงการพวกนี้ได้ก่อนนะครับ คนนั้นอาจจะเป็นเจ้าพ่อนะครับ เหมือน อ่าในประเทศไทยก็จะมี ไม่กี่เพียงธุรกิจเท่านั้นที่คนครอบครองอยู่นะครับ และเราจะไปประเด็นสุดท้ายกันในการวิเคราะห์วันนี้นะครับ ประเด็นที่ว่ากระแสเกี่ยวกับ Dogecoin นะครับ จะมาเป็น เงินสกุลของโลกจะจริงมากน้อยขนาดไหนนะครับทำไม Elon Musk ไม่ใช้ไม่จับมือร่วมกับ โปรเจกต์ Dream นะครับของ Facebook หรืออะไรบ้างนะครับ เรื่องของ Facebook เนี่ยก็อาจจะเป็นอีก กลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มที่ใช้ใน Facebook ในการ ซื้อของออนไลน์นะครับ แต่ เรื่องของ Dogecoin เนี่ยนะครับที่ Elon Musk พยายามทำขึ้นมานะครับ เพื่อต้องการให้ Dogecoin เป็นเงินสกุลอีกสกุลเงินของโลกจริงๆนะครับฉะนั้นตัวแปรที่สำคัญที่ Elon Musk พยายามผลักดันก็คือพยายามที่จะให้ Dogecoin เนี่ยไปเทียบกับเงินสกุลดอลลาร์ได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งพยายามนะครับที่จะให้ Dogecoin เนี่ยไปถึงหนึ่งดอลลาร์อย่างแน่นอน แต่การที่จะไปถึงถึงหนึ่งดอลลาร์นะครับ มันต้องใช้การสนับสนุน สักพักหนึ่งนะครับ และใครที่ชอบในเหรียญ Dogecoin นะครับ ก็ น่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บนะครับ และในอนาคตจะไปหนึ่งดอลลาร์อย่างแน่นอน โดยการผลักดันของภาคส่วนต่างๆนะครับ และก็ Dogecoin นะครับ หรือเงินสกุลอะไรก็ตามที่จะมาทีหลัง Dogecoin นะครับ ก็จะเป็นอีกเงินเงินสกุลหนึ่งที่ จะมาเป็น อีกเงินสกุลหนึ่งนะครับ ในโลกออนไลน์นั่นเองนะครับ หรือโลกสังคมไร้เงินสดนะครับ ดังนั้นในอนาคตนะครับ เรื่องสังคมไร้เงินสดนะครับ ก็จะมีหลายสกุลด้วยกันเหมือนกันนะครับ อย่างตอนนี้มีดิจิตอลหยวนนะครับ มีเดรมนะครับ เดรมนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็กลุ่มของ Dogecoin นะครับ ก็ซึ่งในอนาคตเนี่ยจะมีอย่างแน่นอน เราก็ต้องดูตัวแปรกันนะครับ ว่า Dogecoin มันจะไปทิศทางไหน แต่ผมเชื่อว่า Dogecoin นะครับ พอในเวลาสุดท้ายเนี่ยนะครับ มัน สามารถที่จะเป็นได้ทั้งโทเค็นนะครับ ผมคิดว่า Elon Musk เนี่ยเขาจะเข้ามาพัฒนาโปรเจกต์นะครับ เขาคงคิดแล้วล่ะนะครับ ในเรื่องธุรกิจนะครับ ดังนั้นทอส Dogecoin นะครับ จะกลายมันกลายที่เป็นเหรียญมีมที่ไม่มีโครงสร้างอะไรในการรับรองนะครับ ในอนาคตผมว่ามันจะเป็นเหรียญที่เหมือนกับรุ่นพี่อย่างเหรียญอีกหลายเหรียญนะครับ อย่างเหรียญ Binance นะครับที่หรือเหรียญ Ethereum Uniswap SushiSwap อะไรพวกนี้นะครับ ที่มี Business Model อยู่ข้างหลังนะครับ เพียงแต่ตอนนี้นะครับ การผลักดันก็มันอาจจะเป็นเรื่องของการเป็นเงินสกุลดิจิตอลนะครับ ในโลกอนาคต แต่ว่าเรื่องอื่นๆ มันน่าจะมีการพัฒนาหรือผลักดันอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน และสำหรับใครที่ถือ Dogecoin ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าถ้าในอนาคตนะครับ Dogecoin เป็นเงินสกุลหนึ่งของโลกนะครับ และก็ผู้คนเนี่ยก็ใช้เงิน Dogecoin ในการชำระเงินนะครับ ผมเชื่อว่าในจุดหนึ่งนะครับ Elon Musk จะถ้ายังใช้เหรียญ Dogecoin อยู่นะครับ เขาก็จะปรับโครงสร้างของเหรียญ Dogecoin นะครับ แล้วปรับโครงสร้างและโมเดลของธุรกิจนะครับ ในเหรียญ Dogecoin ให้เหรียญ Dogecoin มีความคม มีความชัด มีความลึกมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้นะครับ ก็เราไปถึงสามหัวข้อกันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ ในสงครามเกี่ยวกับสังคมไร้เงินสดกำลังจะมาในอนาคตนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะพาไปสรุปถึงสามประเด็นด้วยกันนะครับ และท่านผู้ชมนะครับ ก็เรามีไลน์กลุ่มนะครับที่ชื่อว่า Cryptocurrency Community นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ถ้าเกิดไม่เจอนะครับ ก็เข้ามาถามเราในเพจก็ได้นะครับ หรือว่าไปแถบชุมชนใน YouTube นะครับ เราจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้นะครับ เราก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอฝากนะครับ ที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในโลกอนาคตอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวนะครับ ที่จะต้องลาจากก่อนจะลาจากกันเรามีสี่ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook และ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ